ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงและก็การเลี้ยงสัตว์นะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นเสาร์วันพฤหัสที่เจ็ดนะครับพี่น้องครับอ่าเดือนมกราปีหกสี่นะครับเด้อผมกับสิพาพี่พาน้องมาเอาง้ออยู่ที่ตลาดนัดอ่าบ้านสมสนุกครับพี่น้องครับตำบลบรบืออำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะครับพี่น้องเด้ออ่าสำหรับตลาดสมสนุกนะครับพี่น้องครับผมกับบ่ได้มาอ่าหลายนัดแล้วนะครับเนาะราคางัวของปีหกสี่นี่สิเป็นจังไดเดี๋ยวสิพาพี่พาน้องอ่าย่างเข้าไปเบิ่งกันครับพี่น้องครับแล้วก็ในส่วนของอ่าการเว้านะครับเนาะอาจจะได้ยินชัดบ่ชัดแน่เด้อครับพี่น้องเด้อก็ต้องขออภัยไว้กันแล้วกันครับพี่น้องเพราะว่าใส่หน้ากากเว้าครับพี่น้องครับก็ป้องกันตนเองนะครับพี่น้องเนาะอ่าเดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งเอ่อเริ่มจากอ่าเริ่มจากอ่าโซนงัวขุนทางนี้กันแล้วกันครับพี่น้องอันนี้งัวขุนนี่ของเฮาของเฮาป่ะครับนี่ ตัวผู้ อันนี้เดี๋ยวเด้อครับเดี๋ยวหาหาเจ้าของเพิ่นกันพี่น้อง อ่า โทษนะครับไอ้งัวตัวผู้นี่ของผู้ใดครับนี่ว่า บ่ฮู้นะครับพี่น้องครับ อ่า อันนี้ผมพยายามที่ถามว่า งัวผู้หมู่นี่เด้อครับเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าเจ้าของเพิ่นอยู่ไสบ่ครับพี่น้อง อ่ะ เจ้าของบ่อยู่บ่เป็นหยังครับเดี๋ยวก็ ย่างเข้าไปเบิ่งทางแม่ลูกทางนี้ก็ได้ครับพี่น้องครับ อืม อันนี้น่าจะเป็นแม่ลูกบ่ครับนี่อันนี้อันนี้งัวผู้ใดครับ ไอ้ครับผมถามแน่ไอ้ แม่ลูกอันนี้แม่ลูกผู้เนาะครับเนาะ
แม่นครับ
คู่นี้เนาะคู่นี้ไอ้ห้องไว้เท่าไหร่ครับนี่
ห้าสิบเก้าครับ
ห้าสิบเก้าเด้อครับพี่น้องเด้อไอ้ลูกนี่จักเดือนละครับตัวนี้
ได้ ที่เข้าสองเดือนแล้วเหรอครับ
สิเข้าสองเดือนลูกพ่อได้ครับตัวนี้
จากแล้วเด้อครับ
อันนี้อันนี้บ่รู้นะครับเนาะบัดนี้ในส่วนในส่วนของแม่เพิ่นนะครับเด้อส่วนสูงก็สิอ่าร้อยสี่สิบแต่ร้อยห้าสิบได้ครับพี่น้องตัวนี้เนาะอ่าถ้าผู้ใดสนใจอยากจะได้คู่นี้นะครับเด้ออยู่นี่นี่แหละเอาไปต่อยอดได้ครับพี่น้องครับนี่ ตัวผู้ก็เอาไปเป็นสายขุนนะครับพี่น้องครับ นี่แหละแม่มันจิ้มดำๆนะครับพี่น้องอ่า บัดนี้ไอ้ หมูงัวผัวนี่ของไอ้บ่ครับ
ของเจ้านี่
โอ้นี่เด้อครับสายขุนเดี๋ยวเอาคู่นี่ก่อนไอ้ฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับคู่นี่
ศูนย์หกสามครับ
ศูนย์หกสาม
ศูนย์ห้าศูนย์
ศูนย์ห้าศูนย์
สี่หนึ่งสามห้าครับ
สี่หนึ่งสามห้านะครับพี่น้องครับอ่าเราจะพายางเบิ้งวนเบิ้งไอ้ส่วนหน้าของแม่กับลูกเพิ่นครับพี่น้อง นี่แหละ ในส่วนของลูกเพิ่นนะครับพี่น้องเด้อ บัดนี้งัวผู้สายขุนอยู่นี่ ไอ้ครับ อ่ะ
ไปบอกเพิ่นในงบ
ไอ้ครับบัดนี้ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเพิ่นคุยธุระอยู่ ไอ้ครับบัดนี้งัวผู้ของไอ้อยู่นี่หลายๆตัวเท่าไหร่เนี่ยครับ
หมูพุ่นสามหมื่นกว่าครับ
หมูหมูได้
ครับตัวใหญ่ของกกนั่นไปถามรถตัว
โอ้หมูนี่สามหมื่นกว่าป่ะครับนี่
ผู้ได้สองหมื่นกว่าครับ
สองหมื่นกว่านะครับพี่น้อง
สองหมื่นสาม
สองหมื่นสามนะครับพี่น้องสายขุนอยู่นี่ของเจ้านี่ถ้าผู้ใดมักสายขุนสามารถสั่งได้เด้อครับพี่น้องเด้อ ตัวตัวนี้แม่นป่ะครับ
แม่นครับ
ตัวนี้เท่าไหร่ครับไอ้นี่ ตัวนี้สองหมื่นเจ็ดเด้อครับพี่น้องของไอ้งัวตัวผู้ของเจ้านี่เพิ่นมีมาให้หลายเด้อครับพี่น้องครับนี่ถ้าผู้ใดอยากจะได้เนาะตัวนี้สองหมื่นเจ็ดสองตัวนั้นสองหมื่นสามนะครับพี่น้องเด้อ นี่แหละเจ้าของเพิ่น อ่า นี่นะครับส่วนสูงกับสีประมาณเอ่อร้อยยี่สิบห้าไปหาร้อยสามสิบกว่ากับมีครับพี่น้องครับ
เอารถไม่เนี่ยมัน
ไอ้ฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับผม
ครับผมศูนย์แปดหกครับ
ศูนย์แปดหก
แปดห้าหก
แปดห้าหก
แปดห้าหกหกห้าเจ็ดหนึ่ง
หกห้าเจ็ดหนึ่งว่าจากบ้านไหนครับผม
บ้านบ่อใหญ่ครับ
บ้านบ่อใหญ่อ่าแถวๆบ้านเก้าไม้นะครับพี่น้องบ้านบ่อใหญ่ตรงนั้น
ครับผม
อ่าถ้ามีผู้อยากจะได้สายขุนสามารถสั่งพี่ได้บ่ครับ
ครับผม
สั่งได้อยู่เนาะครับเนาะอ่ากระโทรตามเบอร์นี้เด้อครับพี่น้องเด้อถ้านายห้างหรือผู้ใดอยากจะได้งัวขุนนะครับเนาะสามารถสั่งได้ครับผม
วัน
อ่า เดี๋ยวจะพาเดินไปดูเอ่อ ฟังนี่ครับพี่น้องครับ อันนี้ เดี๋ยวเห็นงัวงัวขาวงัวเทาอยู่นี่นะครับเนาะ อ่าอันนี้งัวขาวผู้ใดครับพ่อนี่ อันนี้บ่รู้นะครับเนาะ อ่าเดี๋ยวสิเบิ่งงัวเทาตัวนี้ครับ ไอ้ตัวนี้ตัวนี้ของผู้ใดครับนี่
มันไปเฮ็ดใบอยู่
โอ้อันนี้มันซื้อขายกันเหรอเนาะเอาแม่ลูก
แต่ลูกมัน
โอ้ขายแตะลูกนี่เพิ่นขายไปเท่าไหร่ครับ
สามหมื่นสามพันเจ็ดร้อย
อืมครับบัดนี้แม่แม่มันล่ะครับอยากจะได้เท่าไหร่เจ้าของเพิ่น
เจ้าของเพิ่นยางมาขาย
โอ้ นี่เด้อครับพี่น้องเด้อในส่วนของไอ้ตัวนี้เพิ่นขายลูก
หัวเหรอวันนี้ไป
ขายลูกขายลูกไปแล้วครับพี่น้องครับเหลือแต่แม่มันได้บ่รู้ว่าแม่เท่าไหร่นะครับพี่น้องตัวนี้ เนาะ เดี๋ยวย่างไปเบิ่งตัวแม่แดงทั้งนี้ก็ได้ครับพี่น้องจังวนมาเบิ่งใหม่ครับผม อ่าแม่แดงหัวโล้นตัวนี้ของผู้ใดบุครับนี่
วันนี้มันติดต่อคนเลย
อันนี้ของผู้ใดครับ เด้ อ่าอันนี้ของไอ้ของไอ้แม่แดงนี่ห้องไว้เท่าไหร่ครับนี่
แปดสิบห้าครับ
แปดสิบ
ประกันทุกอย่าง
ประกันทุกอย่างอันนี้ตรวจท้องไหมครับนี่ตรวจแล้วนี่รับประกันท้องหัวโล้นนะครับพี่น้องสวยๆท้องสี่เดือนอันนี้มีใบมีหลอดให้เด้อครับพี่น้องเด้อ อ่าอันนี้ผสมกับ อ่า ฟอนตินอสนะครับ แอล เอฟ หกหนึ่งแปดนะครับพี่น้องครับอ่าถ้าผู้ใดอยากจะได้อันนี้ที่เดือนแล้วเนาะครับ
สี่เดือน
ผสมวันที่อ่ายี่สิบแปด กันยานะครับพี่น้องครับหกสามเด้อเดี๋ยวนี่แหละลักษณะส่วนหน้าของงวดไอ้ตัวนี้ครับพี่น้องอันนี้ท้องที่ใดครับนี่
ท้องที่สองครับ
ท้องที่สองนะครับพี่น้องเด้อตัวนี้เอ่อ เป็นงวดที่เอ่ออ่างไงดีนะครับพี่น้องเด้อแล้วก็สีแดงเข้มนะครับพี่น้องครับนี่แหละถ้าผู้ใดสนใจอยากจะได้ตัวนี้นะครับพี่น้องครับนี่อ่านี่แหละส้นท้ายของเพิ่นครับพี่น้องส้นสูงกับสี่ร้อยสี่สิบห้าบวกได้เด้อครับพี่น้องเด้อตัวนี้อ่าถ้าใครสนใจอยากจะได้ตัวนี้นะครับเนาะ งวดตัวนี้มีตำหนิตรงไหนบ้างครับ
ประกันทุกอย่างครับ
ประกันทุกอย่างนะครับรับประกันทองให้พร้อมนะครับพี่น้องเด้อถ้าใครอยากจะได้ตัวนี้แม่ใหญ่ทองพร้อมครับพี่น้องครับอ่าฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับ
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
เก้าเก้าสองสอง
เก้าเก้าสองสอง
ห้าเจ็ดสี่
ห้าเจ็ดสี่นะครับอันนี้งวดจากบ้านไหนครับผม
จากเชียงยืนครับ
จากเชียงยืนนะครับพี่น้องเด้อพวกน้ำพวกเรื่องนี่มาหลายเด้อครับพี่น้องถ้าใครอยากจะได้แบบนี้นะครับเนาะอ่านี่นะครับ สวยๆแบบนี้นะครับพี่น้องครับ อืม เอามากตัวใดชอบตัวใดก็เลือกด้วยครับพี่น้องเด้อ กับบรรยากาศที่ตลาดนัดสมสนุกนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวติพาเบื้องมู่ทั้งนี้ครับพี่น้องอันนี้ของ อันนี้อันนี้ว่าแมนนะครับเนาะ นี่ เดี๋ยวติพาเบื้องมู่นี่ครับพี่น้องจังงัวขาวแม่นี่เท่าไหร่ นี่นะครับพี่น้องเด้อ อันนี้ง้อง้อขาวผู้ใดครับไว้ ง้อขาวผู้ใดวะ
พ่อใหญ่นั่นพ่อใหญ่ใส่หมวก
อ๋อ ไว้ ถามเนี่ยง้ออันนี้ง้อขาวของพรบ่ครับนี่
แมนแมนครับแมน
เป็นแม่ลูกบ่
เป็นแม่ลูก
โอ้แม่ลูกกับลูกตัวแม่เด้อครับพี่น้องเด้อ คู่นี้ห้องเท่าใดพอนี่
ห้องหกสิบหก
หกสิบหกเด้อครับพี่น้องครับอ่าง้อขาวตัวแม่นี่นะครับเนาะอ่าลูกจะออกสีแดงๆนะครับพี่น้องครับเป็นวัวตัวเมียห้องไว้หกสิบหกส้นสูงกับสี่ร้อยห้าสิบบวกได้เด้อครับพี่น้องตัวแม่มันนี่ตัวยาวดีอยู่ครับพี่น้อง
เป็นเป็นเป็นลูกแรกนะ
แล้วกัน ลูกแรกนะครับเนาะจักจักเดือนแล้วพอลูกมันน่ะ
ลูกมันได้ สี่เหรียญกว่าหาเหรียญเขาเนี่ย
ลูกสี่เดือนห้าเดือนเขาแม่ผสมไปครับ
ยังครับยังยัง
แม่ยังท้องว่างอยู่นะครับพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิพาเบิ่งลูกนะครับพี่น้องครับอ่าลูกกับว่ามันขี้ไล่เด้อครับพี่น้องเด้ออ่า นี่นะครับถ้าผู้ใดอยากจะได้นะครับพี่น้องครับอ่า ต่อรองเอาต่อรองได้นะครับพ่อมาจากบ้านไหนครับนี่
ได้ได้ได้ พออยู่นี่นี่บ้าน หินตั้งเนี่ย
บ้านหินตั้งไอ้ของ
อ่าอ่าอ่าหินตั้งน้องกรุงนี่ไหม
เนาะเออน้องกรุงนะครับใกล้น้องกรุงนั่นตลาดน้องกรุงนะครับพี่น้องครับวันนี้ฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับพ่อ
เออเออเออศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
หนึ่งหนึ่งห้า
หนึ่งหนึ่งห้า
เจ็ดเจ็ดเก้าเจ็ด
เจ็ดเจ็ดเก้าเจ็ดนะครับพี่น้องเด้อนี่แหละครับถ้าใครอยากจะได้สนใจเนาะเอาพ่ออีกเถอะเปิดไปเท่าไหร่ก็ครับ
เปิดไว้หกสิบหก
หกสิบหกนะครับพี่น้องต่อรองเอาเด้อครับพี่น้องเด้ออ่า
คุยกันได้ ไม่พอดอกไม่พอดอก
นี่งัวสดๆอยู่นะครับเนาะนี่แหละเบื้องต้นไทยทั้ง
โทรมาเลยคุยเลย
ทั้งแม่ทั้งลูกนะครับเนาะอ่าผู้ใดสนใจอ่าคู่นี้นะครับพี่น้องเด้อ อ่า นี่นะครับเดี๋ยวสิพาเบิ้งไอ้ ไอ้คู่คู่แม่ลูกอันนี้ของผู้ใดครับ
ของเพิ่นนะครับ สองแสนห้าครับ
อันนี้มันเปิดเปิดไปยี่สิบห้านะครับเนาะอันนี้ลูกของพ่อได้ครับไอ้นี่
ลูกบักกันชีไว้
ลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหกมีมีใบน้ำบ่ครับลูกมันนะ
มีอยู่ครับอยู่บ้านบ่ได้เอามา
มีมีใบอยู่ด้วยครับพี่น้องตัวนี้เด้อแต่ว่าไอ้ในส่วนของสีกับเนื้อหนังนี่สวยแล้วครับลูกซี
ประมาณสองเดือนนี่แหละครับ
วาย สองเดือนโอ้ตัวใหญ่ครับพี่น้องครับอนาคตพ่อพันธุ์ได้เลยเด้อตัวนี้ผู้ใดอยากจะหาลูกอ่าผูไปเป็นไปไปถ้าเป็นพ่อพันธุ์คุ้มฝูงนะครับพี่น้องเนาะ คู่นี้วันนี้ลูกตัวที่ไหนของเพิ่นล่ะครับตัวนี้
ลูกตัวแรกครับ ตัวสองสิไปนี่แหละ
ลูก ตัวสองไอ้ ตัวแรกนะครับตัวนี้เด้อตัวสองครับผู้ใดอยากอะไรมันขึ้นก็ยังไปใส่เอาอีกครับพี่น้องครับ
แม่นครับ
วันนี้ตัวนี้มาจะใส่ครับนี่มีแม่แม่มัน
ทางไหนพวกเรา
<laughs> แฝดคนละสีครับพี่น้องครับ อันนี้ลุงว่าผู้ใดบุครับพี่น้องครับตัวนั้นเนาะอันนี้สองแสนห้านะครับ
ครับ
อ่านี่แหละครับส่วนหน้ากระโหลกยาวดีสวย
เทียบแม่มันโลดครับ
แล้วก็อ่าโบดโบดดีนะครับพี่น้องเด้อตัวนี้เนาะ สีเข้มดีมากๆแล้วก็ ปัญหาตำหนิขาถกขาถอนนี่บ่มีที่นะครับเนาะอ่า
บ่มีครับรับประกันให้หมดครับ
อันนี้งัวของอ้ายจากบ้านไหนครับ
อยู่บ้านโนนสวรรค์ครับ
นนท์สวรรค์นี่นะครับเนาะฝากเบอร์โทรนะครับผมเพื่อมี
แก่งเขาโนนสวรรค์
อ่า ฝากเบอร์โทรนะครับเพื่อมีผู้สนใจครับผม
ศูนย์เก้าสามครับ
ศูนย์เก้าสาม
หนึ่งหนึ่งสี่
หนึ่งหนึ่งสี่
เจ็ดศูนย์หกหกครับ
เจ็ดศูนย์หกหกตัวนี้สูงร่างสูงไงนะครับเด้อร้อยห้าสิบห้ากันดีแตะไปหาร้อยหกสิบพุ่นแล้วครับพี่น้องอ่าบัดนี้งัวอยู่บ้านเขามีแบบใดอีกครับเพื่อมีผู้อยากจะได้นะครับผม
ก็มีแบบนี้แหละครับ
แบบแบบนี้เนาะ
แต่ว่าหั้นบ่ขายดอกหมู่นั้นมันงัวเลี้ยง
โอ้งัวเลี้ยงนะครับพี่น้องเนาะอ่าถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาตามเบอร์
ครับ ครับ
ที่ให้ไปแล้วครับพี่น้องครับ อ่า เดี๋ยวพาเบิ่งตัวตัวนี้ของผู้ใดครับเนี่ย นี่ตัวนี้ของไอ้เนาะ
ครับ
อ่า
ว่าห้องสี่สิบสามห้าร้อยครับ
โอ้สี่สิบสามหาร้อยตัวใหญ่เลยเด้อครับพี่น้องตัวนี้เด้องัวตัวใหญ่แล้วก็
ว่าสาว
ตัวนี้เป็นงัวสาวลักษณะที่รูปร่างโครงสร้างสูงใหญ่แล้วก็ลำตัวยาวเด้อครับอ่า
มันก็สิว่าประมาณ ปีกว่าบ่ฮึ
ปีปีกว่าได้ครับพี่น้องปีปีกว่าได้เด้อครับเด้อลักษณะออกสีเม็ดข้าวเปลือกนะครับบ่แม่นขี้ไร่เด้อครับตัวนี้ยาวใหญ่งามดีครับพี่น้องแล้วก็ในส่วนของเครื่องบดนะครับพี่น้องเนาะ
นะครับ
อ่านี่แหละครับผมจิ้มดำๆนี่แหละ อ่าถ้าผู้ใดสนใจอยากจะได้แบบนี้นะครับเด้อ
สีนม
นมซีเต้าตีนมครับผมวันนี้บ่มีติงนะครับพี่น้องครับ ถ้าผู้ใดอยากจะได้คู่นี้น้ำก็มาหลายเด้อครับพี่น้องนะนี่แหละส่วนอ่าน้ำส่วนลึกนะครับเนาะพี่น้อง
ผ่ากันนะ
แล้วก็ อ่านี่นะครับยืนสวยเลยแหละครับพี่น้องตัวนี้ก็ได้เดี๋ยวสิพาเบิ่งส่วนหน้าครับพี่น้องครับนี่กระโหลกสันดังโด่งๆนะครับเนาะ กระโหลกใหญ่ดีเด้อครับพี่น้องตัวนี้หนาๆครับผมอ่านี่นะครับถ้าใครอยากจะได้ อ่าอันนี้ว่าจากบ้านไหนครับ
หัวจาก ไอ้บอระบือครับ
อ่า ตัวนี้ผมว่าน่าเลี้ยงครับพี่น้องครับงัวสดๆดีอยู่นี่อ่าฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับไอ้ครับ
ศูนย์เก้าแปดครับ
ศูนย์เก้าแปด
หกสามแปด
หกสามแปด
สองเก้าสามหนึ่งครับ
สองเก้าสามหนึ่งตัวนี้ต่อรองเอาเด้อครับพี่น้องเด้อน่าสนอยู่ครับพี่น้องตัวนี้ถ้าผู้ใดสนใจอยากจะได้นะครับเนาะ เดี๋ยวจะพายางไปเบื้องทางนี้เด้อครับพี่น้องเด้อ เบื้องทางนี้นะครับพี่น้องครับอ่า ทางนี้ว่ามีงัวแบบใดงัวตัวแม่หลายเด้อครับพี่น้องอยู่นี่ก็ได้เดี๋ยวไปเบิ่งกันว่า อ่าเพิ่นจะห้องไว้เท่าไหร่อันนี้ของอ้ายบ่ครับ อันนี้บ่รู้ว่าเจ้าของมันอยู่ไสนะครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวพาเบิ่งตัวนี้
เอาเอาสิบเอ็ดสิบเอ็ดครับ
คู่คู่คู่นี่สิบ
แม่แม่ดำมัน ห้าเดือนแม่นี่สามเดือนครับ
อ่างัวทองคู่นี่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นนะครับพี่น้องเนาะอ่าตัวนี้ทองห้าเดือนตัวนี้ทองสามเดือนวันนี้ตัวนี้นี่ทองใช้พอได้ครับนี่ตัวนี้ห้า
ห้องทับเจ้าของเองครับ
ครับทับโตนะครับเนาะ
ตัวครับ
อ่าตัวนั้นกับทองตัวเดียวกันบ่
ครับท้องเดียวตัวเดียวกันครับ
ตัวเดียวกันนะครับพี่น้องเด้อถ้าผู้ใดอยากจะได้งัวแม่พันธุ์อยู่นี่นะครับพี่น้องเนาะอ่าถ้า อยากจะแน่ชัดว่าท้องบ่ท้องหรือติดบ่ติดนี่ครับพี่น้องเนาะ
ตรวจแล้วก็นึกว่า
ตรวจตรวจ
ส่งไปครับ
ตรวจ ตรวจซะเกินจังเอาไปครับพี่น้องครับอ่านี่นะครับพี่น้องเด้องัวแม่ใหญ่ๆอยู่นี่สองแม่สำหรับเป็นแม่พันธุ์แล้วก็ตัวนี้เด้อครับพี่น้องโบดดีเด้อส่วนสูงก็สิอ่าร้อยห้าสิบได้ครับพี่น้องตัวนี้ร้อยห้าสิบขึ้นเนาะหูสั่น หูสั่นครับพี่น้องเอ่อแล้วก็ในส่วนไทยนะครับเนาะสีดำนะครับเด้อ ตัวนี้นมสี่เต้านะครับพี่น้องอ่าปัญหาขาทกขา อ่า ขาทกขาถอนมาไม่น้อยเนาะ
บอครับประกันสุแนวครับประกันสุแนวครับ
รับประกันตำหนิทุกอย่างนะครับพี่น้องเด้อถ้าใครอยากจะได้ตัวนี้ไอ้ครับง้ออยู่บ้านไหนครับนี่
งัวอยู่ไอ้บอระบือเขานี่แหละครับ
บระเบือนะครับฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับผม
เก่ง ครับเดือนเก่งศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
หกสี่เก้า
หกสี่เก้า
ศูนย์หนึ่งห้าแปด
ศูนย์หนึ่งห้าแปดงวดอยู่บ้านดงเค็งบระเบือเด้อครับพี่น้องเด้อนี่เนาะ คู่นี่อ่าครับ เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องเบิ้งอ่า อ่าอีกตัวหนึ่งนะครับเนาะของอันนี้เจ้าเดียวกันมั้งครับนี่
ครับ
คนละเจ้าอ่า อ่า ตัวนี้ห้องไว้เท่าไหร่ครับนี่ อ่าเดี๋ยวนะครับอันนี้เจ้าของเพิ่นบ่อยู่เดี๋ยวสิพาเบิ่งตัวงามๆตัวใหญ่ๆตัวนี้ถือว่าเป็นงัวสดเลยเด้อครับพี่น้องเด้อตัวนี้งัวสดๆงามๆส่วนสูงก็สี่ร้อยห้าสิบห้าขึ้นนะครับพี่น้องอ่า
สี่สิบเก้าครับ
อันนี้ครับ
วัดแล้วร้อยสี่สิบเก้า
ร้อยสี่สิบเก้าอ่าแต่แต่ร้อยห้าสิบครับพี่น้องอ่าลำตัวยาวใหญ่แล้วก็เนื้อหนังหนาดีนะครับพี่น้องอ่าอ่าครับวันนี้ตัวนี้ผสมไหมครับนี่
ผสมซีไว้ครับ
ผสมซีวายมีใบให้บ่ครับตัวนี้
มีใบมีหลอด
อันนี้มีใบมีหลอดผสมให้เด้อครับพี่น้อง
ผสมวันที่สามสิบพฤศจิกา
สามสิบพฤศจิกาพันพันรอบแล้วครับ
เดือนกับแปดหมื่น
อ่าประมาณประมาณเดือนหนึ่งครับพี่น้องเดือนก็อีกแปดวันนะครับเนาะอ่าคลิปหูดำนะครับพี่น้องเด้ออ่าตัวนี้เหมาะสำหรับเป็นแม่พันธุ์คือกันครับพี่น้องเนาะพวกกีบพวกเล็บนี่สวยๆอยู่เด้อครับพี่น้องเด้อ กีบเล็บสวยๆบ่รู้พี่น้องเห็นบ่เนาะอ่านี่แหละครับส่วนหน้าคลิปหูดำนะครับเนาะ และส่วนหน้าก็ถือว่ากระโหลกยาวดีอยู่ครับพี่น้องตัวนี้ก็ได้อ่า หน้าเอิกนี่ก็ถือว่ากว้างเลยแหละครับพี่น้องเนาะช่วงไหล่นี่นะครับเดี๋ยวจะพายางวนเบิ่งส่วนท้ายครับพี่น้อง ตัวนี้สูงร้อยสี่สิบเก้าด้วยครับพี่น้องเด้อนี่แหละ นอกตั้งตรงดีด้วยครับพี่น้องเด้อตรงกับไหล่พอดีครับนี่นี่นะครับเนาะตัวนี้อ่าถ้าใครอยากจะได้ตัวนี้แล้วก็ท้ายกว้างพอสมควรครับพี่น้องถือว่าท้ายกว้างมากๆนะครับพี่น้อง เงาหางใหญ่ยาวแล้วก็เบิ่งพวงหางครับพี่น้องพวงหางใหญ่ดีเด้อ วันนี้สิพาเบิ่งในส่วนของนม นมตัวนี้ซีเต้าตัวนี้บ่มีติ่งนะครับพี่น้องเด้อ นี่ไม่มีติ่งถือว่าสวยเลยแหละครับพี่น้องครับไอ้ตัวนี้ห้องไว้เท่าไหร่ครับนี่
เจ็ดหมื่นห้าครับ
เจ็ดหมื่นห้าเองนะครับพี่น้องเด้อ
ต่อรองได้
ถือว่าต่ำก็แสนหลายเติบอยู่ครับพี่น้องสำหรับวัวแม่พันธุ์อันนี้ท้องแรกบ่ครับนี่
แม่นครับ
ท้องแรกนะครับยังต่อรองได้อีกนะครับเด้อห้องไว้เจ็ดหมื่นห้าครับพี่น้องอ่าวันนี้ตัวนี้รับประกัน อย่างแน่ครับ
รับประกันตำหนิทุกอย่างครับ
ตอนนี้ทุกอย่างแล้วกันในส่วนของเรื่องท้องเนี่ย
ท้องก็คือกันที่ตกลงกันก็คืออยู่ที่ว่าต้องตรวจ
เปิดขันพานรอบ ต้องตรวจก่อนเอาไปนะครับเนาะแต่ว่ามันก็พึ่ง
แม่นครับ ถ้าบ่ตรวจก็คือ ก็แล้วแต่ตกลงกันได้ครับคุยกันได้
ก็แล้ววัดดวงแมนครับแมนอ่าขันบ่ขันบ่ติดเอาไปผสมไม่เอาครับพี่น้องขนาดเนาะแต่ว่ามันก็ผ่านรอบมาแล้วล่ะครับผมอ่า บัดนี้ตัวนี้ฝากไอ้ห้องไว้เจ็ดสิบห้าแล้วก็ฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หนึ่งแปดสี่
หนึ่งแปดสี่
สองสองเจ็ดศูนย์
สองสองเจ็ดศูนย์ของไอ้นี่ซื้อคุณพี่หยังครับ
พระอาทิตย์ครับ
อ่าบ้านไหนครับผม
อยู่บ้านหนองสิมบรบือเนี่ยครับ
น้องซิมบอลเบือนะครับสังเกตของงัวของคุณพี่เพิ่นนี่มีแต่ตรงงามนะครับถ้าผู้ใดเคยติดตามเคยเห็นมานะครับพี่น้องครับก็โทรไปต่อรองเอาครับพี่น้องครับของเจ้านี่เพิ่นมีงัวมาให้ก็ตัวงามๆทุกตัวครับพี่น้อง อ่าบัดนี้เดี๋ยวสิพายางไปวนไปเบิ่งอ่าในส่วนของ อีกแม่หนึ่งนะครับเนาะเป็นงัวหัวโล้นนะครับพี่น้องตัวนี้เด้อถ้าผู้ใดสนใจ ถ้าผู้ใดสนใจอยากจะได้แม่นี่อ่าตัวนี้ห้องไว้เท่าไหร่ครับนี่
เก้าสิบห้าจ้า
เก้าสิบห้าโอ้เก้าสิบห้าตัวนี้ท้องไหมครับนี่
ท้องว่างจ้าแยกลูกออก
ท้องว่างแยกลูกออกไปเลยนะครับพี่น้องเด้อสังเกตนมนะครับพี่น้องครับนี่แหละรูปร่างแบบนี้หัวโล้นๆธรรมชาติแบบนี้ถ้าผู้ใดมักนะครับพี่น้องเด้อตัวนี้ก็ อ่าถือว่าสวยคือกันแหละครับพี่น้องเนื้อหนังใหญ่นะครับพี่น้องครับ ตัวนี้มีตำหนิ
ต่อ
ตรงไหนบ้างครับ
ต่อรองได้อยู่ดอกจ้า
ต่อรองได้นะครับเนาะ
จ้า
ส้นสูงกับสี่ร้อยห้าสิบได้นะครับพี่น้องตัวนี้ร้อยห้าสิบขึ้นแล้วสูงใหญ่อ่าวันนี้ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวจะพาเบิ่งส่วนท้ายนะครับเนาะโครงสร้างสูงใหญ่เงาหางใหญ่ขัดตะไนครับพี่น้องตัวนี้ เงาหางใหญ่หางลากดินพุ่นละครับกินมันดำท้ายกว้างนะครับตัวนี้เนาะนี่แหละถ้าผู้ใดอยากจะได้ พวงใหญ่อีกนะครับพี่น้องหางเกือบลากดินพุ่นละครับพี่น้องตัวนี้เนาะอ่า ตัวนี้เคยให้ลูกมาไหมครับ
ลูกตัวหนึ่งค่ะ
ลูกตัวหนึ่งนะครับพี่น้องครับ
จ้าลูกแม่
ลูกแม่ที่แยกไปแล้วนะครับพี่น้องครับอ่านี่แหละครับถ้าสนใจตัวนี้อ่าฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับ
จ้า ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์ศูนย์สอง
ศูนย์ศูนย์สอง
แปดเก้าสามเก้าจ้า
แปด เก้าสามเก้านะครับพี่น้องครับนี่ถ้าใครอยากจะได้นะครับเด้อ
จ้า
เราจะพาเบิ้งอ่าส่วนหน้าทางนี้ครับพี่น้อง นี่แหละ รูปร่างส่วนหน้านะครับเนาะถ้าผู้ใดมักแบบนี้นะครับเด้อหน้าเอิกไล่กว้างนะครับตัวนี้อ่าขีบหูขอบหูดำแล้วก็ในส่วนของขากระดำนะครับพี่น้องครับ อ่า เดี๋ยวสิพาเบิ้งไอ้คูใหญ่ๆคูนี่ครับพี่น้องครับ คูใหญ่คูนี่ถ้าผู้ใดมักในส่วนของงัวใหญ่งัวคมใหญ่ๆเด้อครับเด้อพี่น้องครับ
ลูกที่ไว้ลูกที่ไว้
บัดนี้ในส่วนของลูกก็ถือว่าเนื้อหนังดีโตงามแล้วครับพี่น้องครับเดี๋ยวสิพาเบิ่งว่าลูกตัวนี้ลูกตัวใดครับ
ลูกที่ไว้ครับ
ลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหก ตัวนี้มีใบให้น้ำบ่ครับลูกมัน
มีใบพร้อมครับ
มีใบมีหลอดนะครับนี่แหละทายาทของ ซี วาย ศูนย์เก้าหก จักเดือนแล้วครับตัวนี้
ตัวนี้ได้เขาสี่เขาสี่เดือนพอดีครับเนี่ย
เขาสี่เดือนพอดีนะครับพี่น้องเด้ออันนี้เขา
ประมาณนั้นครับประมาณ
อันนี้เขาเฮ็ด
เฮ็ดแต้งเขาเรียบร้อยแล้วครับ
เฮ็ดเตียกใต้น้อยเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องแผลหายดีแล้วนะครับอ่าถ้าผู้ใดสนใจอยากจะได้แบบนี้ มันเจ็บขาบ่ครับหรือบ่
บ่ครับตัว
บ่นะครับพี่น้องครับอ่าบัดนี้จังไอ้ตัวแม่นี่ส้นสูงหนึ่งร้อยหกสิบบวกแน่นอนครับพี่น้องเป็นวัวที่ตัวใหญ่แล้วก็ลักษณะของอ่าความลึกนี่ลึกมากๆนะครับเด้อผมก็ต้องถอยออกมาไกลๆนะครับพี่น้องครับอ่าการเดินการยางยางให้บ่
ได้สองถ้วยครับได้แข้งได้สองถ้วย
<laughs> นี่นะครับ
แม่มัน
ครับผมอ่า เครื่องบดนี่ก็มาหลายเด้อครับพี่น้องเด้อรูปร่างสูงใหญ่มากๆตัวใหญ่ตัวยาวหนาครับพี่น้องตัวนี้บัดนี้คู่นี่ไอ้ห้องไว้เท่าไหร่ครับไอ้
ว่าเศร้าเจ็ดครับ
สาวเจ็ดสองแสนเจ็ดหมื่นนะครับพี่น้องเด้อถ้าผู้ใดสนใจอยากจะได้เนาะเดี๋ยวจะให้เบื้องส่วนหน้าของแม่มันจะชัดครับพี่น้องครับอ่านี่แหละขีบหูดำขีบหูดำนี่ขอบขอบไปลึกมากๆนะครับเด้อนี่เครื่องบดนะครับพี่น้องเนาะหนาๆเข้าไปลึกมากๆนะครับพี่น้อง พวกอ่าน้ำพวกเรื่องก็ถือว่าย่อยหลายนะครับสำหรับตัวแม่นะครับพี่น้องเนาะนี่แหละนมที่กำลังให้ให้ลูกอ่ากินอยู่ครับพี่น้องพี่น้องครับนมกับพวงใหญ่ๆอยู่นี่แหละอ่า นี่นะครับเดี๋ยวสิพาเบิ้งลูกอีกที่หนึ่งครับทางไหนล่ะ
พูนว่าไปสนามพูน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 
ลูกมันคือเด้อ
พูนแล่นคนสุดสนามพูน
ลูกก็สิเห็นแล้วที่ครับพี่น้องแต่ว่ามันก็เด็กน้อยกำลังดื้อนะครับน้องก็เรียนไปหาเล่นธรรมดาครับพี่น้องครับ
พูนว่าสนามลงฟังพูน
อ่า บัดนี้งวดสองตัวคู่นี่บ่มีตำหนิแม่นบ่ครับ
พอครับผมมีตำหนิครับประกันทุกอย่างครับ
บ่มีตำ ประกันรับประกันตำหนิทุกอย่างเนาะบัดนี้ถ้าใครอยากจะเบิ่งงวดนี่สามารถเข้าไปเบิ่งของอายุอยู่บ้านไหนครับ
ครับ อยู่นี่ครับอยู่ของเจ้าสนาม
ของของตลาดนี่นะครับเนาะ
ของตลาดนี่เลยครับ
อ่าถ้าผู้ใดสนใจตัวนี้คู่แม่ใหญ่เลยเด้อครับพี่น้องเด้อ ในส่วนของลำตัวเมื่อกี้ของลูกซีไว้ก็ถือว่าหนาลึกเลยแหละครับพี่น้องครับนี่เบื้องลักษณะของแม่เพิ่นเนาะ เดี๋ยวจะดูส่วนท้ายครับพี่น้องครับ โครงสร้างรูปร่างนี่โอ้ขอ ขากระดูกโครงสร้างนี่ใหญ่ดีครับพี่น้องเนาะนี่นี่แหละส่วนท้ายของเพิ่นนะครับเนาะเบื้องทางหลังก็เปรียบเสมือนช้างหุ่นละครับพี่น้องตัวนี้ก็ได้ อ่าสองแสนเจ็ดหมื่นเนาะฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับไอ้
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
หกสี่เก้า
หกสี่เก้า
ศูนย์หนึ่งห้าแปด
ศูนย์หนึ่งห้าแปดนะครับนะก็อยู่บ้านในตลาดนี่นะครับเจ้าของตลาดนี่นะครับพี่น้องครับถ้าใครอยากจะได้นะครับเนาะ
ตลาดนี่แหละครับ
บัดนี้ตัวขาวนี่ของผู้ใดวะครับนี่
ของคุยเดี๋ยวผมจะกวนทางไหนบัว
อ่าตัว
ไม่กวนไม่กวน
เอาของไอ้ปลาหนวดแม่นบ่ครับนี่
ของฟ้าหนวด
ปลาหนวดปลาหนวดเดี๋ยวปลาหนวดมีตัวขาวเท้ามาให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับพี่น้องเด้อ ออกกล้องสวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ครับโอ้ยบ่คิดฮอด
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอฟ ซี นะบ่เห็นหลายมื้อแล้วครับพี่น้อง
เออครับ
อ่าบัดนี้จังตัวนี้นี่ไอ้
เจ้าตัวนี้ตั้งไว้หกหมื่นเจ็ด
หกหมื่นเจ็ดนะครับพี่น้องครับอ่า
ลูกว่าไปทางไหนหรอลูกรอรอดิ
อ๋อ มันเป็นแม่ลูกกันบ่ครับ
ครับผม
โอ้เป็นแม่ลูกคือกันแต่ว่าลูกไปหาเล่นอยู่ครับพี่น้องเนาะ
หาเที่ยวสาวอยู่
อ่า ลูกตัวสีได้ครับสีสีแดงบ่แดงเนาะครับเนาะอ่าหกหมื่นเจ็ดนะครับเป็นแม่ลูกสีแดงลูกตัวผู้นะครับเนาะ
สีแดง ตัวผู้
ตัวผู้ลูกจักเดือนละครับ
ลูกได้ประมาณมันสองเดือนนี่แหละครับ
ลูกประมาณสองเดือนนะครับพี่น้องเด้ออันนี้เป็นครูแม่ลูกนะครับแต่ว่าบ่เห็นลูกเพิ่นครับพี่น้องอ่าเปิดไว้หกหมื่นเจ็ดเนาะของอ่าคุณลุงหนวดนะครับเนาะ
พ่อผู้สาวอะไรไหนวะ
โอ้พ่อผู้สาวมันคือเจ้าของงัวแท้เนี่ย
เจ้าของเก่า
เจ้าของเก่าเนาะ
ของไม่ว่าคือหรอก
บัดนี้แม่สาวตัวนี้ในห้อง
อันนี้สาวตัวนี้ห้องสี่สิบสี่ครับ
โอ้พูดตัวแดงๆยางอยู่พุ่นบ่ครับ
เออแม่นแม่นน่ะ
โอ้ยบ่เป็นตัวน้อยดินั่น
บ่น้อยหรอก
บ่น้อยเด้อครับพี่น้องเด้อถือว่าตัวใหญ่เติบว่าสีแดงเข้มๆนี่แหละอ่ะตัวนี้ห้องไว้เท่าไหร่ครับ
ใหญ่เติบ ต้องตัวนี้ห้องสี่สิบสี่ครับตั้งไว้
สี่สิบสี่เด้อครับพี่น้องเด้ออันนี้อ่างวดจักเดือนละครับปีแก
ครับผม ว่าตัวนี้หกเดือนกว่าครับ
หกเดือนกว่าบ่ครับอ๋อ
หกเดือนเจ็ดเดือนนี่ล่ะ
มันคือตัวใหญ่แต่หกเดือนกว่า
ฮะ
อ่ะนี่นะครับพี่น้องเด้อถ้าผู้ใดสนใจอยากจะได้คู่นี้สี่สิบสี่นะครับได้เป็นงัวสาวนะครับพี่น้อง
ครับครับ ครับผม
อ่าผู้ใดอ่ากำลังมองหางัวที่จะอยากไปเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์แม่บอกได้นะครับราคากลางๆครับพี่น้องอ่ะสี่สิบกว่าก็ถือว่าต่อรองได้ต่อรองเอาครับพี่น้องครับอืม
คนดี
นี่นะครับเด้อช่วงไล่หน้านะครับกับว่าได้แคบนะครับพี่น้องกีบเล็บก็ดีสวยๆเยอะครับขาทกขาถอนบ่มีเนาะ
ครับ
อ่านี่เด้อคลิปหูดำๆเดี๋ยวผมจะอ่าให้เบิ่งช่วงช่วงท้ายแล้วก็ช่วงสี่โค้งอันนี้บ่มีส่งสุดส่งหยังบ่มีนะครับปัญหาอ่าอันนี้ซี่โครงสุดไม่มีนะครับพี่น้องครับอ่าจิ้มดำๆนะครับเด้อ
ลมหลอดว่ามีหรอล่ะ
ไม่มีนะครับเนาะอ่าถ้าผู้ใดสน
ขาทกกับว่ามีโอ้ยืนงามเถอะเว้ยเนาะ
ก็ยังวางปานนางเอกยังว่าทายืนนะครับผมอ่าฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
เจ็ดสองสาม
เจ็ดสองสาม
สองห้าแปดสาม
สองห้าแปดสามนะครับพี่น้องครับ
ครับลุงหนวดครับ
ลุงหนวดนะครับพี่น้องเด้อ
ปิดดังไว้ว่าว่าเห็นหนวดหรอก
<laughs> ช่วงนี้ตั้งตั้งไอ้ดูแลตนเองครับพี่น้องครับเออ
ตา ตาเลี้ยวเห็นตาตากันเหลี่ยมเมียบเมียบ
<laughs> ครับผมหมู่บ้านนี่ยางเห็นนั่นอยู่ตลาดจำกันไม่ได้กับมียังวะ
ครับ
อ่านี่นะครับเด้ออันนี้เดี๋ยวเด้ออันนี้ของของผู้ใดครับนี่ของพี่บ่อันนี้ของพี่บ่ครับนี่โอ้อันนี้นี่นะครับเด้อเดี๋ยวสิพาเบิ่งแม่นี่ครับพี่น้องครับอ่ะงัวก็ยังมีให้พี่น้องเบิ่งอีกหลายเด้อครับพี่น้องเด้อจักแม่นี่งัวที่แยกลูกไปบ่ครับนี่
ครับเชื่องแล้วครับ
ตัวนี้ตอนนี้เสื่องแล้วเนาะเสื่องในจักเดือนล่ะครับ
เดือนกว่า
เดือนกว่านะครับเสื่องโตหรือเสื่องหลอดครับผม
เสื่องหลอดของพริกแดงของวิไลฟาร์มครับ
ของพริกแดงก็ เอส เค ห้าแปดหนึ่ง ของวิไลฟาร์มนะครับพี่น้องเด้ออ่าถ้าผู้ใดสนใจอยากจะได้อันนี้พันรอบแล้วนะครับเนาะเดือนอ่าบัดนี้ตัวนี้ห้องไว้เท่าไหร่ครับ
สี่หมื่นสี่ครับ ขายครับราคาขายสี่หมื่นสี่เลยครับ
โอ้ราคาขาย สี่หมื่นสี่พัน ครับบ่ห้องเลยราคาขายอยู่ตรงนี้นะครับพี่น้องเด้อ สี่หมื่นสี่พัน นะครับเนาะส่วนสูงก็สี่ร้อยสี่สิบบวกหนึ่งร้อยสี่สิบสองได้อยู่ครับพี่น้องตัวนี้อ่าเดี๋ยว
เป็นว่าบามัน
อ่าเดี๋ยวจะพาเบิ่งส่วนหน้านะครับพี่น้องเด้อนี่แหละส่วนหน้าแต่ว่าอ่าเครื่องบดอาจจะบ่หลายปานใดเด้อครับพี่น้องตัวนี้นะอ่าแต่ว่าหูนี่บ่บ่เกินปากหูสั่นอยู่ครับพี่น้องตัวนี้ถ้าผู้ใดสนใจตัวนี้นะครับเด้ออ่า นี่นะครับเราสิย่างเบิ่งส่วนท้ายครับ
ดีร่างดีครับ
บัดนี้ อ่างอ่างใหญ่ดีลึกดีอยู่ครับพี่น้องงัวตัวนี้มีตำหนิตรงไหนบ้างครับ
บ่ครับ
บ่นะครับพี่น้องครับตัวเงาหางใหญ่หางยาวด้วยครับจะออกอ่าเครื่องเครื่องชมพูนะครับพี่น้องตัวนี้ถ้าผู้ใดสนใจตัวนี้นะครับเนาะอ่า สำหรับสี่สิบสี่ก็ถือว่าได้แม่ใหญ่แล้วครับบัดนี้อีก โอ้นี่บ่
เด้เด้เราลูกมันของลุงหนวด
ลูกตัวผู้ลูกตัวผู้ของลุงหนวดเมื่อกี้นะครับเด้อกับแม่
ขาใหญ่ดี
กับแม่เท้านะครับพี่น้องนู่นนี่แม่เพิ่นนะครับเด้อ นี่แหละลูกเพิ่นนะครับพี่น้องครับหกสิบเจ็ดนะครับครูนั่นเด้อ
ครับครับแม่นถูกต้องครับ
อ่า นี่นะครับพี่น้องครับ
ต่อได้เนาะ
ต่อรองได้คือเก่าครับของลุงหนวดนะครับเนาะอ่าบัดนี้ตัวนี้ก็แม่นบ่ครับพี่ ตัวนี้บ่แม่นนะครับพี่น้องเด้อ อ่าฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับ
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
หกสองเก้า
หกสองเก้า
ห้าหกศูนย์ห้า
ห้าหกศูนย์ห้านะครับเนาะ
ครับผม
อ่านี่นะครับพี่น้องถ้าผู้ใดสนใจตัวใดอยากจะได้ตัวใด
อยากจะได้ไปเลี้ยงครับให้ลูกดีครับ
อยากจะได้ไปเลี้ยง
ลูกมันขายห้าหมื่นกว่าแหละครับสี่เดือนกว่า
อ่า โอ้ครับพี่น้องครับอ่าก็ได้ลูกมาก็เดือนละหมื่นแล้วครับพี่น้องครับตัวนี้เนาะ อ่าถ้าผู้ใดสนใจนะครับสำหรับวัวแม่พันธุ์นะครับพี่น้องครับ ย่างไปเบื้องทางนี้เดี๋ยว เห็นเอ่อ งัวดำอยู่ทางนี้นะครับพี่น้องเด้องัวดำนี่บ่รู้ว่าของผู้ใดนะครับ อ่านี่ งัวดำเจ้าของของพ่อบ่ครับ
เอาห้าสิบแปดนะนะแม่นว่า
เท่าเท่าไหร่แม่
อีดำหายแปดถึงสี่แปดตี อีดำสี่แปดตี ห้าสิบ
ห้าสิบถ้วนมั้งครับ
ห้าสิบส่วน
ห้าสิบถ้วนนะครับเด้อถ้าผู้ใดมักแบบนี้นะครับเด้อ
คู่นี้แสนหนึ่ง
คู่นี้แสนหนึ่งงัวดำแล้วก็เป็นของอ่าฮินดูบราซิลนะครับถ้าผู้ใดมักแบบนี้นะครับเด้ออ่า นี่นะครับ อันนี้เป็นงวดให้ลูกมาจากตัวเหรอครับตัวตัวใหญ่นี่
หวยมาขาดเรา สามลูกกันละ
สามตัวอันนี้สูงร้อยหกสิบของสั่งสูงใหญ่เด้อครับพี่น้องเด้อแต่ว่าผมถ่ายอยู่ไกลซื่อๆตัวนั้นเป็นงวดสาวป่ะครับ
ได้ครับ
ให้ลูกมาไป
ได้ลูกแล้วได้ลูกหนึ่งแล้วลูกหนึ่งลูกหนึ่ง
ได้ลูกเราเป็นป่ะครับ เดี๋ยวจะพายางไปเบิ่งไกลๆครับพี่น้องเนาะ อ่าครับผมนี่แหละรูปร่างโครงสร้างสูงใหญ่วัวฮินดูบราซิลนะครับพี่น้องเดี๋ยวเห็นเบื้องส่วนท้ายนี่หางยาวๆเลยเด้อครับเด้อตัวนี้ นี่นะครับเนาะถ้าผู้ใดสนใจอ่าอยากจะได้แบบนี้นะครับเด้อ หางยาวมากๆโครงสร้างรูปร่างสูงใหญ่ตัวนี้ บัดนี้ตัวน้อยนี่ก็ส่วนสูงกสิ อ่าร้อยห้าสิบห้าขึ้นไปห้าร้อยหกสิบพุ่นแล้วครับพี่น้องครับตัวนี้เนาะอ่าถ้าใครอยากจะได้แบบนี้นะครับเนาะ ตัวนี้สี่สิบห้าป่ะพ่ออืมตัวนี้ให้ลูกมาจากตัวแล้วพ่อ ตัวเดียวบัดนี้ผสมมีตัวใดผสมไว้ไป บ่ทันผสมจากตัวนะครับยังท้องว่างทั้งสองตัวนะครับเด้อถ้าผู้ใดมักแบบนี้นะครับเนาะอ่าตัวนั้นห้าสิบตัวนี้สี่สิบแปดเนาะพ่อเนาะ อ่าพ่อฝากเบอร์โทรศัพท์
ตัวนี้สีหมา
โอ้ตัวนี้สี่สิบห้าเตสี่สิบห้านะครับฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับพี่พ่อ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์สี่เจ็ด
ศูนย์สี่เจ็ด
หกสี่แปดสี่
หกสี่แปดสี่คุณพ่อจากบ้านไหนครับ
โกกลา
โศกพาราเด้อครับพี่น้องเด้อถ้าผู้ใดสนใจอยากจะได้ก็มีให้เลือกหลากหลายนะครับพี่น้องเนาะโครงสร้างรูปร่างใหญ่ๆแบบนี้เอาบามันไปใส่ก็ได้ครับ นี่ส่วนหน้าเดี๋ยวให้เบิ่งไกลๆเด้อครับพี่น้องเด้อ อ่านี่แหละเนาะ อ่าเดี๋ยวสิพายางวนเบิ่งให้เบิ่ง อ่าครับผม นมสีเต้าทุกตัวเด้อครับพี่น้องเด้อ บัดนี้ในส่วนของอ่าน้ำของเรื่องนี่ก็ให้พี่ให้น้องนี่พิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับพี่น้องเด้อมาหน่อยมาหลายส่ำใดครับผม อ่านี่นะครับพี่น้องครับ นี่สวยๆทุกตัวโครงสร้างง่ายทุกตัว ตัวนี้อ่า ตัวนี้น้ำน้ำกับเรื่องนี่ น้ำกับเรื่องนี่สิมาหลายก็โตใหญ่เด้อครับพี่น้องเด้ออ่านี่แหละครับถ้าผู้ใดอยากจะได้แบบนี้นะครับพี่น้องครับเบอร์โทรก็ให้ไปแล้วนะครับเนาะ อ่า บัดนี้เดี๋ยวอ่า สิย่างพาเบิ่งทางนี้ครับพี่น้องก็ยังมีงัวให้พี่ให้น้องเบิ่งอีกดิแต่ว่าบ่รู้ว่าเพิ่นขายไปบ่นี่ถามมึงอันนี้
บ่ทันได้ขายจ้ะ
อันนี้ต่อรองราคากันอยู่บ่ครับเพิ่นจังได
ต่อรองราคากันอยู่ครับ
โอ้อันนี้ต่อรองราคากันอยู่เด้อครับพี่น้อง
ครับผม
อันนี้แม่ลูกกันเนาะครับเนาะ
แม่ลูกครับลูกก็น้อยๆนะครับ
อ่าเพิ่น
สีแดงนะครับ
อ่า สีแดงสวยลงงวดนะ
ผ่านไว้ราคาสามหมื่นแปดพันครับ
อ๋อสามหมื่นแปดพันที่พันไว้นะครับลูกตัวแม่เด้อครับพี่น้องเด้อ
ครับผมผ่านไว้ครับ ครับผม
แดงนะครับพี่น้องเนาะแล้วก็แม่เป็นเท้าโบดนะครับอ่าให้เพิ่นต่อรองกันไปครับพี่น้องสำหรับผู้ที่อ่าหางัวไปเลี้ยงนะครับพี่น้องครับ อืม อ่าเนี่ยนะครับพี่น้อง บรรยากาศในเช้าเช้าวันพฤหัสบดีที่เจ็ดนะครับพี่น้องครับก็ถือว่าอ่าบรรยากาศนี่ งัวกับว่าหลายปานใดครับพี่น้องครับแต่ว่าก็ยังถือว่ามีให้เลือกหลายตัวอยู่ครับพี่น้องถ้าผู้ใดมักตัวใดอยากจะได้ตัวใดก็ฝากพี่ฝากน้องเลือกเอาก็แล้วกันนะครับพี่น้องครับอ่าพูดคุยตกลงราคาต่อรองนะครับเป็นหน้าที่ของพี่น้องเกษตรกรครับผู้ที่เจ้าของงัวล่ะครับพี่น้องครับก็ต่อรองเอาเนาะมักกระไรครับพี่น้องจะในคลิปนี้ผมก็ขอพ่อไว้แค่นี้ก็นะครับพี่น้องเด้อก็ฝากพี่ฝากน้อง อ่าติดตามคลิปหน้าก็แล้วกันครับว่าผมสิพาพี่พาน้องไปเบิ่ง คลิปใดนะครับพี่น้องเนาะอ่าไปตลาดแห่งใดไปฟาร์มใดนะครับก็ฝากติดตามไว้แล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ